สวัสดีค่ะพ่อเป็ดค่ะ
เอ อสวัสดีทุกคนตัวมันน้อยงอน
ค่ะ สวัสดีปีใหม่เนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นที่ไม่
ค่ะมื้อนี้ มาตามแนวทางกับพ่อเป็ดเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 17 มกราคม68ค่ะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาคลิปที่2เนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นคลิปที่สอง
มาตามคุณพ่อนี่3คลิปงวดที่ผ่านมา
สามคลิป
แต่ว่าคลิปที่2นี่เลขเขาเนาะ ให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยค่ะ คลิปที่2ค่ะท่านผู้ชมเลขเขาเนาะค่ะ คุณพ่อจำได้บ่พ่อฝันว่าจังได
ต้องไปได้ความพันลงแล้ว
ลงแล้วเนาะ
เพราะว่าได้เลขงวดนี่
ค่ะ531ค่ะท่านผู้ชม531ถ้าคุณพ่อหมุนเอาก็คือได้เนาะ
แม่น
51ตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดหมุนเนาะค่ะ เพราะว่าสาวนิ้งบอกท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะว่าอย่าลืมตัดกับหมุนเนาะค่ะซื้อเลข3ตัวเนาะค่ะ เพราะว่าสำคัญเลย มันมักสิออกตัว ตัดเนาะคุณพ่อเนาะตัวตัดกับตัวหมุนเนาะค่ะ
โทษตัดโทษตัด
อย่าลืมค่ะ เป็นปัจจัยสำคัญเลยเนาะค่ะ งวดนี้ค่ะมาตามต่อเนาะค่ะ คุณพ่อว่าฝันแล้วฝันคักรอบนี้เพิ่นว่าค่ะ
พันสองคืนสอนเลยนะ
สองคืนซ้อนเนาะค่ะ
สองคืนสอน
มื้อนี้มาตามคุณพ่อวันที่7ค่ะท่านผู้ชม วันที่7เนาะค่ะเอาคุณพ่อเว้าสู่ฟังในฝันแนวใดว่าคักแน่นี่
พันคืนก่อนเนี่ยคืนหมูคืนว่าง
ค่ะ ค่อยๆเว้าเด้อค่ะ คุณพ่อค่ะ
พันว่า ไม่ใช่ตุกนี่ ไม่ใช่นี่พ่อผู้ซอยนี่ให้ไก่กันผู้เราผู้เราเสียชีวิตไปแล้วนะ
ค่ะ
เราก็ยางมานี่คงม่วงนะยางมานี่ บ้านนี้ว่าไม่ใช่นี่เราหายว่าเอาเงินให้ เอาเงินให้นะให้เรามีเงินให้ซื้อในยังเงินว่าถิ่มให้หมดมีเงินนี่150 บาท เงิน150 บาทก็เอามาป่งไว้ปุ๊บ เลยบ่ได้เอาได้เงินนั่น ไม่ใช่ยางแรงมันหยาเอาเลยไม่ใช่ผู้ละตายผู้ละเสียชีวิตไปนะ
อืม
ไม่หยาไปมาให้กูเงินใบกูจะได้เงินใบกูมีแต่เหรียญบาทกูจะได้เงินใบไปไหวคนละ
ค่ะ
ไม่ใช่ตุกนี่ละ แล้วก็หยาไปเลยแล้วก็มาหอนแล้วก็ยางมาทางหน้ายางมานี่นะแค่นี้แหละ
ค่ะ
ยางมาเทเงินเหรียญให้ สามกองกองไว้กองไว้กองไว้เอ้าคนน่ะ นับเอ้าคนน่ะ มันครบเงินมึงเด้อคนน่ะเราก็โป้งไว้สามกองเลย
ค่ะ
จะว่าหัวไม่ใช่จะเอาไปของข่อยยังไงตัวว่า เอาไปแล้วกูมีเงินใบแล้ววะ
อืม
บานเลย เขาจะเอาอายุเรา อายุเราส่วนนั้นพันส่วนนั้นพันว่าเรา มาบอกเลขว่าพันเห็นเราเสือสองเนี่ย
ค่ะ
มาก็มาซื้อเลขแล้วว่าซื้อเอายาโหลด50นั่นเราว่า ไปซื้อบ่ซื้อออกอายุเรา89
โอ้ก็คือเคยฝันเกี่ยวเลาแล้ว
พันแต่ทีนึงมันซื้อเลขเราบอกนะบ่ซื้อบ่ซื้อมันออก89 ออกอายุ
มันมาออกอายุเลา
ได้ในไทยอายุเราคือเก่า
ตัวใดคะคุณพ่อ
89ตัวเดียว
89
89เลยอายุเรา89ปี
อายุเลา89ปี
ครับให้
ตอนเลาเสียบ่คะ
เราเสีย89ปีเราตาย
อืม ค่ะ
มักเลขตัวนี้แห้งมาได้เลยมาเลยว่ามันอยู่เฮือนข้าวหนึ่ง
ค่ะ
ว่าสิบ่ไปงานศพเขาว่าสินอนอยู่เฮือน
สิไป
ได้เลขแล้วละ89น่ะได้แล้วปึ๊บวันนี้เด้อ ใหญ่เลยคุ้มไม่ไปบ้านเขาไปอยู่บ่ไปในสีกันกับเล่าเพิ่นว่า
ไปแม่พ่อใหญ่ว่าลาสุดท้ายได้พ่อใหญ่ไปเบิ่งแล้ว
จังได๋ก็คะคุณพ่อ
ไปงานศพนี่ละ
พ่อใหญ่หมู่บ้านพบพ่อใหญ่
อ๋อ
ไปเพิ่นละ
หมู่บ้าน
เราถือกันอยู่เราว่าไปหาเอาเราไปปลาแน่เพิ่นว่า
อ
สุดืท้ายว่าลา
ม
เลยเราคุ้มไปเลยไปว่า
สุดท้ายแม่ว่านะ
ค่ะ
ไปหากัน เขาไปตัวไปบ้านใหม่จันทร์ก็ลงมาเอาของขวัญของขึ้นไหวนะ
ค่ะ
ชาวบ้านเขาเอาไปหมดเลยละมันเหลืออยู่อันเดียวของยายปอดนี่ฮะ
เขาเก็บเอาเบิดเหลืออันเดียว
เขามาจับปรับเขาซื้อมาเฮือนไปแล้วเขาโมโหเนาะ
ค่ะ
เขาซื้อมาเฮือนเขามาป่งว่าเขาก็มันจีเงินว่าเงินซ้ำเงินเหรียญนะ
เอาเด็กเบิ่งที่ไหนในถุง
ค่ะ
มันก็เอาลอตเตอรี่มาให้ก็ตรงกับเลขเข้าพอดีนะ
เพิ่นห่อถุงอันที่ละเพิ่นห่อเอาห่อเหรียญ
ลอตเตอรี่เขาห่อเนี่ยเขาห่อเงินมา
เขาเอาหยังห่อคะ
บาทก็แม่น
เงินเหรียญบาท
คุณพ่อ
เอากระดาษตัวนี้ของ
ห่อของสำรวยนั่น
เอา
สำรวย
ใส่ถุงยางไว้เวลาอัน่
นี เอาตัวนี้เขาเอาตัวนี้ห่อเห็นบอกเขาห่อพับแนวนี้
อ๋อค่ะความหมายหมายถึงว่า
มันก็ตรงกับเลขเขาพันพอดี
เขาเอามาห่อ
เขาเอิ้นว่าเหรียญกำมะพฤกษ์บ่คะคุณพ่อ
เงินใช่
อ๋อเรียกเขาใส่
นี่เขาห่อ
ของสำรวย
ของสำรวยนี่เขาห่อนี่
ป่งในทางลงนั่น
อ๋อเขาห่อของชำร่วย
มันก็จับเอาจับไผจับมันไปนะ
นี่ก็ถุงของสำรวยเขาก็ห่อแล้วห่อแนวนี้
อืม
เอาเงินใส่ไป
เอา
ค่ะ
ห่อ
เงินใส่แล้วเขาก็หนีบจังสี่แบบนี้เขาก็ใส่ไว้ในนี้
มาไผก็บ่เอาไผก็บ่เอา
แล้วไม่เห็นบ่มีของผู้ ของหมู่กับบ่มีมีแต่ของเราผู้เดียวเราเก็บเอา
ไผก็บ่เอา
อืม
ไผก็บ่เอาไผก็บ่เอานะมาเลย
แล้วก็เลยเก็บเอานี่
มา เปิดมือหัวมันคือตรงกับเลขพัน
พ่อใหญ่มันก็
โอ้
แท้
เป็นแนวนี้
ตรงจังไดคะคุณพ่อให้เบิ่งหน่อยค่ะ
มาตรง89นี่แหละ
ไสโซ่เนี่ยค่ะคุณพ่อ
นี่ 89 อ๋อเปิดเอาเท่านี้แล้วนะ
เปิดเบิดที่ละเปิดเบิดนั่น
มันตรงกันกับเลขเลย
เปิดเบิดให้มันถ่ายเอา
โอ้เลขท้ายมันก็คือ89มันตรงกับ
ตัวพันพอดี
เลขที่คุณพ่อฝันไว้พอด
89
พันไว้
ี
8 8 9 8 9
พอดี
อืมเขาเอาตัวนี้บ่คะห่อคุณพ่อ
ทั้งสอง
นี่ห่อเงินเหรียญบาทนี่
แม่น
อ๋อเขาเอาลอตเตอรี่ใบนี้ห่อ
ขึ้นมานี่ห่อ
เพราะว่าลอตเตอรี่ใบนี้มันเป็นลอตเตอรี่เก่าเนาะค่ะคุณพ่อนี่ค่ะ
แต่เก่าแต่เดือนนี้วันที่หนึ่ง
ตั้งแต่ 1มิถุนา67เนาะค่ะ1มิถุนา67ค่ะท่านผู้ชม
อ๋อ
นี่ค่ะเขาเอาลอตเตอรี่
อาจเป็น อาจพ่อใหญ่นี่สิจับให้ก็ได้
ใบนี้เนาะค่ะห่อเหรียญห่อของชำร่วยเนาะค่ะ
ห่อเหรียญ ห่อเหรียญเลยไผจับไปก่อนหลายเลยคนหลายๆเนี่ย
ค่ะ แล้วเหลือแค่ใบเดียว
มันเหลืออันถุงอยู่แต่เขาไม่ไผเอาแล้วเจ้าของเฮามาลงเจ้าเลยไปเลย
โอ
จับเลยเงามาเล้ย
นะ
ค่ะ
ตีเราเจ้าเลยบ่เอามือจะได้ไปใส่ตัวนี้ไปเลยว่าเอามาเลยบ่ได้เบิ่งเด้
อื ม
มันสิมานดีนี่พ่อใหญ่ให้แล้ว
นอนเฮือนนี่คอยเบิ่งนะ
มาหอนเฮือนจังมาเปิด
ก็
มาเปิดเบิ่งหัว
เบิง
มันจะเราสิมาแก้เงินบาท
มันคือตรงกันกับความพันแท้
โอ้ตรงกันเป๊ะเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
นะมันตรงกัน ตรงกันเป๊ะเลย
ค่ะ
มาเลยมาพันอีกเมื่อคืนมาพันเห็นเลย
ค่ะ
พันว่าหัวมันก็ซื้อเอา นี่เลข8นี่เลข9ก็แน่มึงเนาะพากันแน่มาเลข 8กับ9
อืม
8 9นะ บ่เอาบ่หาใส่บ่คนนั้นบ่หาใส่น้ำบ่ทางหนาวมันนะ
เพิ่นถามบอก
บอกกันเมื่อคืนนี่คุยกันเมื่อคืนเขาบอกกันนะ
คุยกันคุยกันกับไผ
จักโมโหคนมาเห็นคนเขา
เขามาคุยกับคุณพ่อ
มาคุยกัน
พ่อใหญ่ก็เมนอยู่ครับ
บ้านมาคุยกันนะ
พ่อใหญ่ตาย
8 8 9นั่น8 9เห็นหมด8 9เห็นต้มกลมเก่งอยู่นะนะ
โอ้
เห็นอยู่ มาเนี่ยเอาหาได้เลยมันลืมหานำได้พุ่นน่ะเอาหาใส่ทั้งหนามันพุ่นน่ะ มันก็
ห้า
589
โอ้ก็ตรงกันพอดี
มันก็ตรง
ก็คือจะได้มัน
589
มันก็ตรง
ยายคำ
ค่ะ
ตัวเฮาว่า
แล้ว
ตรงกันพอดีค่ะท่านผู้ชมกับ
ยายคำแล้วทายเอาเบิดได้น่ะ
ลอตเตอรี่ที่คุณพ่อเพิ่นได้มาเนาะค่ะ นี่เป็นลอตเตอรี่ที่คุณพ่อเพิ่นได้มาแต่งานศพเนาะเป็นของ
ของสำรวย
ชำรวยค่ะ ของห่อชำรวยเนาะค่ะ
ห่อเงินเขาห่อเงินเหรียญ
ค่ะ คุณพ่อนี่เพิ่นเอามาแกะออกเนาะค่ะ มาแกะออกแล้วมันตรงกันกับเลขท้าย2ตัวก็คือ 89เนาะค่ะ
ของคนพัน ตัวคนพันพอดี
ในความฝันของคุณพ่อเนาะค่ะ
ตรง
มันตรงกันเพิ่นว่าค่ะ
กันมันได้ก็ตรงกัน
ก็เลยเอามาโชว์ตัวนี้ให้เบิ่งเนาะค่ะ
มันก็ตรงกันอีกมันนี่ก็ตรงกันอีกคือเก่า
ค่ะ3ตัวที่ผีบอกเมื่อคืนล่าสุดก็คือตรงกันเนาะค่ะ
ตรงกันคือเก่า
589เนาะค่ะ ตรงกันค่ะ
589คือเก่าเขาว่าจะลืมหาใส่หนาเลยเขา
ค่ะ
ว่านะเลขก็เห็นของเป็นโตโคโลคิเลอยู่แล้วนะ
อืม
แต่เก่าก็เห็นกับตานี่มันคืออะไร
ค่ะ
มันเขียนแน่
เออ
มันเป็นเหล็กรางบ่คือว่าใหญ่นะ
เราจะเอาเสียงอีกแล้วก็อธิษฐานอีกเด้
เอาไปโป่งใน
อืม
กันพ่อใหญ่เสียโชคให้ลาภก็ให้ฝัน
หัวเอาไว้ในหัวก็นอนเมื่อคืนนั่นนะ
โอ้เอา
เห็น
มาพันเห็น
ตัวนี้ไปเสี่ยงบ่คะคุณพ่อ
ไปเสียงตัวมันเสียงไม่แม่นบ่
เสี่ยงไต่หัวบ่นอน
คอยน้ำบอนมอนเนี่ย
ก็เลยฝันเกี่ยวอีก
พันเห็นโตนผอมมัน
เห็นว่าพ่อใหญ่
โอ้
<laughs> ก่อมัน
สิให้โชคให้ลาภให้ฝันเห็นแล้ววะ
เพราะงั้นให้ซอยลาวันนี้ก็ให้มาพันดีๆเรื่องมาแล้วพันมวนหาเมื่อคืน
โอ
มาพันหนวดแน่เห็นตัวเหล็กเลยตัวละบาท
้ อืมค่ะ
พ่อใหญ่แล้วสิให้โชคหกโตบ่จัก
เฮามันใจแห้งตัวนี้นะ
มั่นใจตัวนี้
มันพันขึ้นแรกก็มาเห็นตัวนี้เนาะ
อืม
ว่ามาเหล็กของสำรวจก็มาได้ตัวนี้
ค่ะ
มาพันเมื่อคืนก็พันได้ตัวเดียวนี่คือเก่า
ค่ะ
แค่ย้อนเนี่ยอะไรก็มักตัวเดียวนี่เดียวนะ
มักแคนๆเลย
มักขึ้นแขนสองตัว
3 ตัวให้ตัวใดคะ
589
3ตัวให้589
ให้เน้น28โอ้889ตัวเดียวนั่นนะ
ให้เน้น 89 อืมให้เน้น89
เหลือสองตัวจะมันสิ จะไปอยู่ล่างก็อยู่บนหูมันแต่ว่าให้เน้นบน
ค่ะ กันได้บ่86
ว่ามาโคกดอกมาเก่าแล้วเห็นกับตาค่ะก็สองสามเถื่อ
มักแห้งเนาะ ค่ะ แต่ถ้าท่านผู้ชมอยากกันก็กันเอาเนาะค่ะ
กันเอา เองซื้อให้ซ้ำนี่ละเนี่ย
ค่ะ อืม คุณพ่อให้แคนๆ
ให้เห็นแขน
ค่ะ
พันรอบแรกเลยแหละนะ
อืม
กำลังพันกำลังมาพันหนึ่งก็มาพันไปพอดีเมื่อคืนก็พันอีกซ้ำอีก
ค่ะ ฝันซ้ำ2คืนเนาะ
ซ้ำสองคืนซ้อนเลยนะ
ค่ะ
ได้มากอธิษฐานแหน่
แล้วคุณพ่อนี่
อธิษฐาน
ที่เพิ่นเอาขอถามเพิ่มเติมเนาะค่ะเทื่อท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นฟังแล้วเพิ่นอยากรู้ข้อมูลเนาะค่ะ คุณพ่อนี่ผู้เพิ่นแล่นมาผู้ชื่อว่าจุกนี่เพิ่นแล่นมานี่ เอาเงินเหรียญมากองนี่
ไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่มากองไว้นี่
แม่ตุกนี่
ค่ะ
ไม่ตุก
ยาย
ค่ะยายเนาะค่ะยายที่เพิ่นเสียชีวิต
ได้
ยายคำว่านี่ละ
ไปแล้วเนาะค่ะ เพิ่นเอาเงินมากองให้คุณพ่อนี่เป็นเหรียญหยังคุณพ่อ
มากองไว้ เหรียญบาทเบิดสามกอง
เหรียญบาททั้ง3กอง
ตัวนี้คือว่าให้เหล็กลางว่าสามเก่าตัวเก่าสามนะ
ค่ะ เก่านี่มาแต่ไส
นับ ผู้เฒ่าเนี่ย
อืม
คนเฒ่ามาเทลงเนาะ
ค่ะ
เราก็ผู้เฒ่าเราตายนะ
อืม
เราก็89 ปีเนาะ
ค่ะ
แล้วคนแก่ให้คนเฒ่าแล้วนะ
อืม
เราเงินมาเทไว้เป็นคือกองหิวข่วย
อืม
นับเอาเด้อบัดนี้เพิ่นน่ะผู้ที่นี้เพิ่นน่ะ
อืม
ถ้ากันนับลงหลังหลังแล้วนับเงินเหรียญน้อยหลายนะ
ค่ะ
เฮาเจอนี่เฮาว่าเลขล่างเฮาเรียกว่า39นะโอ้93นะ
คิดว่า 93 เขามากองให้อยู่เฮือนหลังนี้เนาะ
เลขล่างก็ 93นี่ในแค่นี่กองนี่
อยู่แค่เลย
นี่กองนี่นี่แหละมึงนั่ง
ค่ะ
แล้วก็ยาวมานี่นี่
ค่ะ หรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านสิตีแตกต่างจากคุณพ่อก็สามารถตีได้เนาะคุณพ่อเนาะ
เราเอาเหรียญมากองไว้3 กอง
คอมเมนต์ใต้คลิปค่ะ
ผู้เฒ่า
ค่ะ แล้วคุณแม่นี่ภรรยาของคุณพ่อนี่เพิ่นเอาเงินให้คุณพ่อนี่จักบาท
150 60นี่แหละมันโยนถิ่มนะ150 60นี่แหละบ่ได้นับมันนั่งเงินมันก็โยนถิ่มให้
ร้อยกว่าประมาณ150 160
แม่นะกูจะเอาเองพุ่นน่ะ กูบ่ให้มึงดอกกูบ่มีเงินใบพุ่นกูจะเอาเหรียญ5
อืม
บาทให้มึงหมดพุ่นน่ะ
ผีนั่น
ค่ะ
กูมีแต่เหรียญบาทเว้ยพุ่นน่ะ
ผีมันก็มีแต่เหรียญบาทนั่นล่ะ
สามกองเนาะ
กูเลยกูจะเอาไปใส่ก่อนพุ่นกูเหรียญบาทกูหลายโพดพุ่นน่ะ
อืมค่ะ
เพิ่นก็ย่างเวียงมาทางหน้าบัดนี้เพิ่นอยู่ทางหลัง
ค่ะ
เราเงินแล้วก็อยู่ทางหลังบัดเพิ่นสิมาเทเงินมาอยู่ทางหน้าบัด
อืม
กล้องอันนี้กล้องอันนี้กล้องอันนี้บัดนี้นับเอาเด้อกูเมื่อไปอาลาดนะ
ค่ะ อืมกองนี่กองกลมๆบ่คุณพ่อ
กล้องแล้วทำนี่กล้องคือกล้องขี้ควายนี่เจ้าก็แค่ไปเด้
อ๋อคือกอง ค่ะ กองโจโคเจเคเนาะค่ะบ่แน่อาจสิเป็น
กล้องขี้ควาย
30ก็ได้เนาะก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นตีเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
ถ้าว่า90โอ้ 93นี่เลยล่ะ
ค่ะ แต่คุณพ่อเพิ่นให้93 93หรือ39
เขาว่า 93นี่ล่ะ
93 เนาะค่ะ
ผู้เฒ่าก็ยืนข้างหน้าเด้
ค่ะ
เงินกับกล้องข้างนี้มันก็ข้างหลังเรา
อืม ค่ะ
มันคือเป็น93ตัว
คุณพ่อให้เลขล่างบ่คะตัวนี้
เลขล่าง 93
เลขล่างนี่93เนาะค่ะ ส่วนเลขบนนี่ให้เป็น
89 589
589 สองตัวกับ89เนาะ
สองตัว 89 แต่ว่าเน้น89ตัวเดียวมาเนี่ย
ตัดกับหมุนเอาอยู่ในนี้ค่ะ เน้นมากแห้ง89
89มันเห็นคักมันเห็นกับตาเลยนะ
ค่ะ
พันสองคืนสอนเห็นกับตาเว้ย
มั่นใจคัก
มั่นใจอยู่
100%
บ่เห็นพันเรื่องใดเลยนะพันแต่มองเดียวนี่
อืมค่ะ
ก็สิมั่นใจนะ
มั่นใจคักคุณพ่อว่าค่ะ แต่ก็ต้องรอโค้งสุดท้ายนำเนาะคุณพ่อเนาะเทื่อโค้งสุดท้ายมายามอีกเนาะค่ะ
แม่นอยู่ เพิ่นมาย่างอีก
ค่ะ เป็นแนวทางของ
แต่ว่าผู้หญิงแล้วมาหาอีกเมื่อคืนก็เห็นให้บอกว่าแปดเก่านี่
อืม
ผู้หญิงน้ำดำนั่นแหละปลาตัวมาเลย
589
โอ้
เพิ่นแนมนี่นี่เลขนี่เลขคนก็แนมเห็นนะ
อันนี้ฝันซ้อนอีกแม่นบ่นี่
เมื่อคืนนี่แหละ
โอ้ยเพิ่นเสี่ยงนี่เพิ่นเสี่ยง
อ๋อ
ไอ้ใช่ไว้ทั้งว่า
ลอตเตอรี่ตัวนี้
นี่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 เลขวันไหนนี่แนมมึงเด้อเนี่ยแปดเก่าเนี่ยแนมเห็นเลยแปดมึงกงเห็นเลยเก่ามึงกงอยู่ว่า
อืม
ไอ้นายมีหญิงตัวน้ำดำมันสูงดอก
โอ
นี่มัน้ให้หาหกหาหกสามบ่จ๊ะ
ไอ้นายมาดูนี่ว่า กำลังยากเข้ามาในเฮือนเลย
โอ้
เขาไปหาเลยนะ
มันให้ 63นั่นบ่จ๊ะ
ค่ะ
เพราะว่าไอ้นายมันดำตัวบอกเลข63สอนบอกมันแม่นนั่นแหละ
อืม ค่ะ อะ ในงวดนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณพ่อสุขูสุคนเนาะค่ะก็อย่าลืมเนาะค่ะ
สวยมัน
คุณพ่อเพิ่นว่า ซื้อเลขต้องตัดกับหมุนนำเนาะคุณพ่อเนาะ
ตัดมุนน้ำ
ค่ะ อย่าลืมอันนี้คือปัจจัยสำคัญเลยค่ะ ตรงๆเลยที่คุณพ่อมักก็คือ89ค่ะท่านผู้ชมเน้นๆเลยเพิ่นว่าค่ะมักแห้งเนาะค่ะ
ไปเก่าตัวเดียวเลยหัว ใช้เลขล่าง93ไปเลย
ค่ะ เป็นแนวทางของพ่อเป็ดในงวดวันที่ 17 มกราคม68 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชค มีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนค่ะ เดี๋ยวมาตามโค้งสุดท้ายให้อีกเทื่อนึงค่ะ ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีแล้วซ้ำนี่ละพันแต่ซ้ำนี่
อืม ค่ะ
พันสองคืนสอนพันแน่นี่ละ
ค่ะ
คือเขาเห็นหัวโตมันผุนเลขเมื่อคืน
ค่ะ ขอบคุณพ่อเป็ดได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ คุณพ่อค่
โชคดีโชค มาทุกคนเด้อ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 68 นี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของคุณพ่อเนาะค่ะ คุณพ่อนี่ฝันอยู่2คืนซ้อนเพิ่นว่าค่ะ คืนแรกนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นนั่งอยู่เฮือนเพิ่นนี่ละเพิ่นว่าค่ะ คุยกันกับภรรยาเพิ่นเนาะค่ะว่าขอเงินแน่ว่าซั่นสิเอาไปเป๊กเหล้าเพิ่นว่าค่ะในความฝันเนาะค่ะ ภรรยาของคุณพ่อนี่ก็กำเงินใบเนาะค่ะ เป็นใบ20 บาทนี่ละเพิ่นว่ากำละก็โยนให้เพิ่นว่า ประมาณ150 160นี่ละเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าจำจำนวนบ่ได้เพิ่นว่าค่ะโยนให้คุณพ่อเนาะค่ะ คุณพ่อบ่ทันหยิบเอาเนาะค่ะ แล้วมีคุณยายเนาะค่ะบ้านข้างๆกันเพิ่นว่า แต่ว่าคุณยายนี่เพิ่นได้เสียชีวิตแล้วเนาะค่ะแล่นมาเพิ่นว่าแล่นมาแล้วก็มาหยิบ เอาเงินใบที่ภรรยาของพ่อเป็ดให้เนาะค่ะ หอบเอาไปเบิดเลยเพิ่นว่าค่ะ หอบเอาไปแล้วก็ทิมเงินเหรียญให้กับพ่อเป็ดเนาะค่ะ3กองเพิ่นว่ามีแต่เหรียญบาทเพิ่นว่าค่ะ บอกว่าในโตของคุณยายนี่มีแต่เงินเหรียญว่าซั่นยายอยากได้เงินใบว่าซั่นเอามาแลกกันเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็เอาเงินเหรียญนี่กองให้พ่อเป็ด3กองเพิ่นว่าหลังจากนั้นก็ไปเลยเพิ่นว่าค่ะ พ่อเป็ดนี่ก็เลยว่า เคยฝันเกี่ยวเพิ่นแบบนี้เพิ่นว่า ถ้าฝันเกี่ยวเพิ่นยามใดมันสิบ่ออกเลขตัวเพิ่นมาให้เพิ่นว่ามันสิออกเลขอายุเพิ่นว่าค่ะพ่อเป็ดก็เลยให้เลขอายุของ คุณยายข้างบ้านเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยให้เลข89เนาะค่ะ89นี่ให้เป็นเลขบนเพิ่นว่าค่ะ มักแห้งเพิ่นว่า เพราะว่าอายุของคุณยายตอนเสียชีวิตก็คือ89ปีเนาะค่ะ หลังจากนั้นเนาะค่ะ คุณพ่อนี่ยามมื้อเช้ามาคุณพ่อเพิ่นก็ไปงานศพเนาะค่ะ ของหมู่เพิ่นนี่ล่ะได้เสียชีวิตในหมู่บ้านเนาะค่ะพอไปแล้ว เพิ่นวางดอกไม้จันทน์เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ลงบันไดมารับของชำร่วยเนาะค่ะ มันเหลืออยู่ถุงหนึ่งคุณพ่อว่าบ่มีไผเอาคุณพ่อก็เลยหยิบมาเนาะค่ะ มาฮอดเฮือนมาเปิดเบิ่งเพิ่นว่าเป็นคล้ายๆเหรียญของชำร่วยเนาะค่ะ อยู่ในหั้นเพิ่นว่าแกะออกมา เขาเอากระดาษหนังสือพิมพ์เนาะค่ะ บ่แม่นกระดาษหนังสือพิมพ์ค่ะท่านผู้ชมขอโทษขออภัยเนาะค่ะ เป็นกระดาษลอตเตอรี่เนาะค่ะ กระดาษลอตเตอรี่ห่อของชำร่วยเป็นเหรียญเนาะค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นคล้ายๆกำมะพฤกษ์เนาะค่ะ คุณพ่อ อาจคล้ายๆกำมะพฤกษ์เนาะค่ะ ห่อในหันคุณพ่อก็เลยเปิดขึ้นเบิ่งเนาะค่ะ และเห็นในใบลอตเตอรี่น่ะ เป็นเลขท้าย589เนาะค่ะ เลข3ตัว589คุณพ่อเลยว่าคือตรงกันแท้กับความฝันเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ เพราะว่าคุณพ่อนี่ฝันเกี่ยวกับผู้ที่เพิ่นเสียชีวิตก็คือคุณยายข้างบ้านเนาะค่ะ อายุ 89 ปี หลังจากนั้นคุณพ่อนี่ก็เลยเอา ใบลอตเตอรี่ใบนั่นละที่ห่อเหรียญกำมะพฤกษ์เนาะค่ะ เอามาวางใต้หมอนแล้วก็นอนอีกเพิ่นว่าค่ะแล้วก็อธิษฐานเนาะค่ะว่าถ้าเลขสิออกตัวนี้ให้ฝันดีฝันเกี่ยวเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็ฝันอีหลีค่ะท่านผู้ชมฝันว่าเป็นผู้หญิงมาเพิ่นว่าค่ะเป็นผู้หญิงมาบอกว่าเห็นอยู่บ่เลขน่ะเอาให้น่ะ589น่ะเห็นบ่ บอกพ่อเป็ดเนาะค่ะพ่อเป็ดก็เลยว่าเห็นอยู่ชัดเจนอยู่89น่ะพ่อเป็ดบอกเนาะค่ะผู้หญิงคนนั้นย้ำเนาะค่ะว่า589น่ะ อย่าลืมเด้อว่าซั่นเนาะค่ะคุณพ่อเพิ่นก็เลยให้แนวทางมาเนาะค่ะท่านผู้ชมแนวทางในงวดนี้เนาะค่ะคุณพ่อเพิ่นให้ก็คือ589เนาะค่ะเลข3ตัวเลขผีบอกเพิ่นว่าค่ะแล้วก็89นี่ให้เป็นบุญเนาะค่ะเป็นอายุของ คุณยายที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะถ้าฝันเกี่ยวฝันเห็นยามใดมันสิออกอายุเพิ่นตลอดคุณพ่อก็เคยได้โชคนำเพิ่นว่าค่ะคุณพ่อนี่เคยได้โชคนำเนาะค่ะ แล้วก็93นี่เป็นเลขล่างเพิ่นว่าค่ะเพิ่นตีจากฝันแรกของเพิ่นเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นฝันเห็นคุณยายนี่น้ำผู้เฒ่าเนาะค่ะ เอาเงินเหรียญมากองให้ทั้งเบิด3เหรียญ3กองค่ะท่านผู้ชมเอาเงินเหรียญมากองให้ทั้งเบิด3กองให้พ่อเป็ดนี่นับเอาตามจำนวนเงินที่คุณยายนี่เอาของพ่อเป็ดไปเนาะค่ะพ่อเป็ดเพิ่นก็เลยให้เป็น93ตีจากผู้เฒ่าเนาะค่ะ3นี่ตีจากเงินเหรียญ3กองเนาะค่ะเพิ่นว่าลงลางแท้เพิ่นว่าถ้าแม่น แบบนี้เพิ่นว่าค่ะคุณพ่อให้มาแนวทาง เลข3คุ้มนี่ค่ะท่านผู้ชม589เนาะค่ะแล้วก็89แล้วก็93ค่ะเป็นแนวทางของพ่อเป็ดในงวดวันที่17ม.ค.68นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้เด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ